สวัสดีพี่น้องเอฟซีทุกคนเนาะเมื่อน,นี้ก็พบกันในช่องช่องสาบ้านหน้าพี่น้องนะเมื่อน,นี้เกิดสิขึ้นฟ้าอัเล็กพี่น้องเนาะมูมาโชดนีด่นะเดินทางเมื่อน,นี้ไปสามคนพี่น้องไปหาการเคล็ดมะนาวเนาะหากินตามธรรมชาติคือเก้าพี่น้องเราจะเป็นอะไรบ้างก,กันเลยพี่น้อง นีเราังเดินทางนรเดานทางไปุนาุนารถติดรถติดลืนเลยยัม่ยลื้อย่ากาตนหอนนั่ลื่นอ่ะวันนี้เดินทางไปต่อเข้าดุไปเรื่อยเรื่น้อยเนี่ยมืออื่นพอดให้ตะงหัวพอดพุัตังห่หญ่เขาจิงด โูจะนอนให้สองคนบอเขาโมวิดเลป่ะตอนนี้ก็หาหาฮอดป่าเลยไป้องหากินไปนํำทางเนาะไกลสีิฮอดบ่อนละหากิน,นํำทางก่อนเมย์เมยอยากกินข้าวละเพื่กะเตะอันเฮากินก,กุ๊กมากรบกบลอกแล้วเนาะ đây là bé đây đây cả tròn là tuổi này nữa. mình không mà gì cái bút nữa này thì non cái tròn mà là bé thì mà là ตอนนี้ก็มาหอดบอดแล้วพี่น้องเนาะมาพักอยู่นี่ลนะในห,ห้องนี่ลนะมีน้ำเว่าอยู่นี่มีน้ำสะดวกสบายนะพี่น้องอันนี้ก็มา,มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกำลังเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้อง เนี่ยกินกบโคกะจอนไปนะเนาะกำลังคา,างมอตอนนี้กบซุกแล้วี่น่งเนาะซุกแล้วเกี่ยมตักเส่ยมอนะพี่น่งนะก็น่ายเหลือกเลยกกไายเหลือกแต มาพี่น้องมามากินข้ากัน